จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มไฟแรงต้องทำภารกิจสำคัญยับยั้งกลุ่มคนร้ายข้ามชาติ แต่เขาดันขับรถยนต์เองไม่เป็น จนก็ต้องใช้บริการแท็กซี่ในการปฏิบัติการนี้แทน หารู้ไหมว่าคนขับรถแท็กซี่คนนี้เป็นตัวตึงเรื่องความเร็วที่หาตัวจับได้ยากซะด้วย สวัสดีครับเราวันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Taxi 1998 ให้เสียงภาษาไทยด้วยจันทบุรี เปิดเรื่องมาณเมืองมาร์เซย์ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นภาพไรเดอร์ส่งอาหารชื่อแดเนียลที่ชอบทำอะไรซิ่งๆเร็วๆเร้าใจ และก็มีความรู้เรื่องรถยนต์ แม้แต่เพื่อนร่วมงานถึงกับจับเวลาว่าแดเนียลจะทำสถิติที่เท่าไหร่ในการถึงที่หมาย แล้วนี่เองก็เป็นการทำงานวันสุดท้ายของการเป็นไรเดอร์ส่งพิซซ่าทั้งเจ้าของร้านและเพื่อนร่วมงานทุกคนต่างมารวมตัวกันเพื่อเลี้ยงส่งฉลองแสดงความยินดีให้กับแดเนียลที่กำลังจะเปลี่ยนงานใหม่จาก2ล้อเป็น4ล้อ เพื่อนร่วมงานต่างชื่นชมในความตั้งใจทำงาน และลีลาการซิ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของแดเนียลท่ามกลางฝูงชนที่พลุกพล่าน มีหญิงสาวผมสั้นคนหนึ่งมีชื่อว่าลิลลี่ เธอเดินเข้ามาจูบแดเนียลเพื่อแสดงความยินดีกับแฟนหนุ่มของเธอเช่นกัน บรรดาไรเดอร์ส่งอาหารต่างเคลื่อนขบวนมอเตอร์ไซค์เป็นคาราวานเพื่อให้เกียรติแก่เขา มีการแสดงมอเตอร์ไซค์วิบากข้ามตู้คอนเทนเนอร์ทำเอาลิลลี่ที่ยืนอยู่ข้างแดเนียลถึงกับตื่นเต้นมาก แดเนียลชอบใจเพื่อนร่วมงานของเขาในวันนี้มากๆ จนก็ต้องผิวปากให้ พอคาราวานไรเดอร์กับมอเตอร์ไซค์วิบากผ่านพ้นไปสักพักก็มีตำรวจสองนายมาอยู่ตรงหน้า ตำรวจถามว่าเลี้ยงฉลองอะไรกัน สีหน้าแดเนียลกับลิลลี่ถอดสี ตำรวจขอดูใบขับขี่ แดเนียลก็บ่ายเบี่ยงว่าเขาลืมเอามาน่าเดี๋ยวจะไปเอามาให้นะ จากนั้นก็ใช้ทีเผลอพาลิลลี่หนีตำรวจแทบป่าราบทำให้ตำรวจสองนายได้ตลอดแดเนียลเกอร์ไปฟรีๆ แดเนียลกับลิลลี่วิ่งกลับมาที่บ้าน ซึ่งก็เป็นอู่ซ่อมรถ ลิลลี่ถามแดเนียลว่าคบกันมา2 ปีแล้วทำไมไม่พามาที่นี่ แดเนียลก็บอกว่าเมื่อก่อนยังตัดสินใจไม่ได้ หลังจากนั้นทั้งสองก็กำลังจะมีอะไรกัน แต่ยังไม่ทันเข้าด้ายเข้าเข็มเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น เป็นเวลาที่แดเนียลต้องไปรับเอกสาร เพื่อเริ่มต้นทำงานใหม่ของเขาแล้วในวันนี้ เขาบอกลิลลี่ว่าอีก1 ชั่วโมงจะกลับมาหาเธอนะ เมื่อมาถึงที่บริษัทก็ต้องพบว่าเขาต้องต่อคิวอีกกว่า200 คิว นั่นจะทำให้เขาต้องผิดสัญญากับลิลลี่อีกแน่ๆแดเนียลถึงกับสับประงกรออยู่นานพอถึงคิวเขาถึงกับสะดุ้งและก็รีบเข้าไปยื่นเอกสารเกี่ยวกับการเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่ทั้งหมด รวมถึงเขาได้รับใบอนุญาตขับรถแท็กซี่ให้สามารถบริการผู้โดยสารได้นั่นเท่ากับว่าเขาได้เป็นโชเฟอร์แท็กซี่เต็มตัวแล้วแดเนียลกลับมาที่บ้านเขามาตามหาลิลลี่แต่เขาไม่เห็นเธอเลย เห็นแค่จดหมายของลิลลี่บนที่นอน เนื้อหาจดหมายลิลลี่มีความแซะแดเนียลอยู่ไม่น้อย เธอบอกว่าจะไปหาครัวซองทานซะก่อนนะ แล้วจะไปแต่งงานกับคนทำครัวซองแทน หลังจากเธอถูกแดเนียลปล่อยให้รอนานเกินไป จากนั้นแดเนียลก็มาเปิดดูรถแท็กซี่คู่ใจคันใหม่ของเขา เขาเริ่มเช็คสภาพเครื่องยนต์พร้อมลุย พลางมองภายในรถเหมือนได้เวลาในการทำมาหากินของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ที่ถนนมาร์เซแดเนียลทำงานเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ ซึ่งนั่นก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานเก่าของเขาอย่างเปาโล แดเนียลก็ยิ้มด้วยความดีใจ เปาโลยินดีกับงานใหม่ของแดเนียลด้วยเช่นกัน ในขณะที่เปาโลกำลังคุยโมโอ้อวดเรื่องมอเตอร์ไซค์ตัวเองอยู่นั้น มีตำรวจสองนายขับมอเตอร์ไซค์คนละคันจอดอยู่หลังรถของแดเนียล แดเนียลส่งซิกบอกเปาโลเพื่อให้หันไปมองด้านหลัง นั่นก็ทำให้เปาโลขับมอเตอร์ไซค์หนีตำรวจ จนแดเนียลก็หัวเราะอย่างขบขัน พลางพึมพำว่าบิดเลยเปาโล แดเนียลไปรอรับผู้โดยสารแถวตลาด แล้วเขาก็ได้ผู้โดยสารคนแรกเป็นหญิงชรา แดเนียลบริการลูกค้าคนนี้เป็นอย่างดี และก็ช่วยถือของให้เธอ พอมาถึงบ้านของหญิงชรา แดเนียลยกของจากตลาดสดไปที่บ้าน หญิงชราพูดถึงลูกชายของเธอ เพราะเธอตั้งใจทำอาหารเพื่อรอลูกชาย ลูกชายของเธอทำงานที่ IBM แล้วก็เอารูปถ่ายส่งให้ดูและบอกว่าลูกชายของเธอสอบใบขับขี่ตั้ง 8 รอบยังไม่ผ่านสักทีนะแดเนียลก็บอกว่ายังไงลูกแม่ก็ต้องทำได้แน่นอนนะ อีกมุมที่เอมิเลียนซึ่งเป็นลูกชายของหญิงชราที่เป็นลูกค้าของแดเนียลกำลังเรียนขับรถยนต์อยู่ ซึ่งเขาเรียนไปเสียสมาธิไปทั้งที่มีครูสอนขับรถอยู่ด้วย พอครูสั่งให้เลี้ยวซ้ายเอมิเลียนก็ไม่ยอมเลี้ยว และครูก็สั่งให้เหยียบเบรกก็ไม่เหยียบเบรก จนกระทั่งรถก็ชนเข้าไปในร้านขายเนื้ออย่างจัง แถมครูสอนขับรถก็โดนด่า เพราะความไม่มีสมาธิของเขา แต่พอเอมิเลียนยื่นตราตำรวจให้ครูฝึกดู ครูสอนขับรถจึงรีบหุบปากเงียบพ่อค้าร้านขายเนื้อก็ยังรู้จักเอมิเลียนในฐานะสารวัตรอีกด้วย หญิงชราผู้เป็นแม่เอมิเลียน เธอทำอาหารให้แดเนียลเพื่อแสดงน้ำใจ แดเนียลขอบคุณแล้วก็รับอาหารอร่อยๆทานรองท้อง ก่อนจะให้เบอร์โทรศัพท์แก่เธอและก็แยกย้ายกันไป เมื่อกลับมาที่รถประจำตัวของแดเนียลทันใดนั้นก็มีผู้โดยสารชายคนหนึ่ง วิ่งมาทางรถเขาอย่างรีบร้อน ขอร้องให้แดเนียลช่วย เพราะเขาต้องขึ้นเครื่องภายใน 25 นาที ถ้าคืนทันเขาจะตบทิปให้อย่างงามเลยล่ะ แดเนียลก็จัดให้ตามคำขอ บอกกับผู้โดยสารให้คาดเข็มขัดด้วยนะ ก่อนจะปลดสกินความเร็วทองคำขับผ่านปุ่มคำสั่ง รถแท็กซี่ของเขากลายเป็นรถซิ่งในเวลาไม่กี่นาที พอรถแดเนียลสตาร์ทมันกลายเป็นรถแข่งบนถนนมาร์เซในพริบตา ผู้โดยสารชายที่อยู่ในรถก็แทบเกรงกับความเร็วที่จัดให้ของแดเนียลทำเอากล้องตรวจความเร็วล้มจนตำรวจแทบตกใจ และก็แจ้งเบาะแสแท็กซี่ขับเร็วในทันทีครับ ผู้โดยสารในรถก็ไม่คุ้นกับสายบิดของแดเนียลบอกว่าเขาไป flight อื่นก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ กลัวแดเนียลจะเป็นอะไรแดเนียลก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเขาจัดให้ถึงที่หมายแน่นอน แถมยังขับแซงหน้าบิ๊กไบค์ด้วย แล้วแดเนียลพาผู้โดยสารคนนั้นถึงสนามบิน แล้วก็บอกว่า 14 นาที 30 วินาที มีเวลาเหลือๆขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ พอลงจากรถแท็กซี่ ผู้โดยสารคนนั้นถึงกับอาเจียนออกมาเซจนเดินไม่ได้เลยทีเดียวครับที่โรงพักเอมิเลียนนั่งเล่นเกมขับรถที่เขาเล่นแล้วชนะบ่อยครั้ง แต่พอเข้าจริงๆ เวลาขับรถกลับไม่ได้เรื่องเลย แต่ลูกน้องของเอมิเลียนก็มาแจ้งเบาะแสแท็กซี่ขับเร็วเกินกำหนด ซึ่งความเร็วที่จับได้ล่าสุดก็คือ 135 แรงม้า และเอมิเลียนต้องนั่งเซ็งกับที่ทำงานต่างหากทันใดนั้นหญิงสาวผมบลอนด์อย่างเพรตา เพื่อนร่วมงานในโรงพักเข้ามาหาเอมิเลียนโดยสีหน้าที่บึ้งตึง จนเอมิเลียนก็ต้องเสียงอ่อน เธอถามเอมิเลียนถึงเรื่องสอบใบขับขี่และบ่นไปว่าเมาร้านเนื้อมาหรอ เพกตายังบอกว่าหัวหน้าต้องการให้เอมิเลียนเข้าไปประชุมด่วนหน้าที่ห้องประชุมเอมิเลียนค่อยๆย่องมากับคู่หูของเขาเข้ามาในห้องประชุม ซึ่งหัวหน้าก็ประชุมเรื่องวายร้ายข้ามชาติจากเยอรมนี ได้อาละวาดไปทั่วเนเธอร์แลนด์และมันจะลุกลามมาที่ฝรั่งเศสด้วยเช่นกันตำรวจตั้งใจจะวางแผนดักจับพวกมันที่เตรียมปล้นธนาคารเร็วๆนี้เมื่อวางแผนกันเสร็จแล้วเอมิเลียนและตำรวจคนอื่นๆซุ่มดูพวกมันที่หน้าธนาคารโดยดูพวกมันจากในรถแต่ที่หน้าธนาคารกลับไม่ใช่วายร้ายเยอรมันกลับกลายเป็นโจรหัดปล้นที่ธนาคารแทนพวกมันจะวางแผนขโมยรถแต่ไม่รู้ว่ามีตำรวจล้อมหน้าธนาคารโจรหัดปล้นพยายามงัดรถพวกตำรวจไม่สามารถบุกชาร์จได้เพราะจะเสียแผนแต่วายร้ายเยอรมันมันก็อยู่ในธนาคารแล้วพวกวายร้ายปล้นทุกอย่างในธนาคารเรียบร้อยซึ่งพวกตำรวจมัวแต่โฟกัสโจรหัดปล้นที่กำลังงัดรถอยู่จังหวะที่จะจับกุมพวกมันเอมิเลียนก็อยากปวดเบาเอาดื้อๆจนก็ออกจากรถไปทำให้รถที่สัญจรไปมาในมาร์เซไปชนกับรถคันอื่นจึงเกิดการปะทะกันระหว่างโจรหัดปล้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแถมบางส่วนยังมียิงกันเองอีกทำให้วายร้ายเยอรมันใช้จังหวะที่ตำรวจวุ่นวายกับพวกนี้ขับรถหนีออกไปหัวหน้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเรายิงกันเองไม่พอแถมยังมาโฟกัสการจับกุมผิดคนอีกหลังจากนั้นเอมิเลียนก็กลับไปกินข้าวกับแม่และก็ระบายเรื่องราวที่เจอมาทั้งหมดให้แม่เขาฟังประมาณว่าเขาเหมือนเจอแต่งานเข้าตั้งแต่สอบใบขับขี่ไม่ผ่านและก็ยังทำให้แก๊งวายร้ายตัวจริงลอยนวลอีกคุณแม่ปลอบใจเอมิเลียนอย่างใจเย็นว่าอย่ากังวลไปเลยลูกพ่อของลูกมีชีวิตที่คล้ายๆกันเหมือนกับลูกนั่นก็ทำให้เอมิเลียนเนี่ยเริ่มยิ้มออกมาเอมิเลียนขอไปทำงานต่อและก็รบกวนให้แม่ของเขาเรียกรถแท็กซี่ให้หน่อยแม่แนะนำโชเฟอร์หนึ่งให้ลูกชายฟังเขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากเดี๋ยวแม่จะเรียกมาให้นะแล้วคนขับแท็กซี่ที่แม่แนะนำก็คือแดเนียลบริการเอมิเลียนในฐานะลูกค้าเขารับเอมิเลียนขึ้นรถเพื่อส่งไปที่โรงพักซึ่งแดเนียลเองก็ยังไม่รู้ว่าเอมิเลียนเป็นตำรวจและบุคลิกของเอมิเลียนน่าจะเป็นลูกคนหนูทั่วไปด้วยความไม่รู้ของแดเนียลจึงขับรถตามปกติแถมยังชูนิ้วกลางใส่ตำรวจและก็ด่าทอตำรวจด้วยประสบการณ์ตนเองที่ไม่ดีเท่าไหร่นั่นทำให้เอมิเลียนเนี่ยชูตราตำรวจออกมาทำให้แดเนียลถอดสีหน้าทันทีผลจากการกระทำของแดเนียลจนก็โดนเชิญไปที่โรงพักทำให้แดเนียลเนี่ยโดนยึดใบขับขี่แล้วก็โดนเอมิเลียนสาธยายชุดใหญ่เลยทีเดียวครับแดเนียลต้องการใบขับขี่คืนเพราะเขาต้องใช้มันทำมาหากินน่ะเอมิเลียนยื่นข้อเสนอให้กับแดเนียลถ้ายอมช่วยงานตำรวจแดเนียลจะไม่เสียประวัติจนยึดใบขับขี่แดเนียลก็ไม่มีทางเลือกจึงยอมตกลงเพื่อที่ตัวเองจะได้ทำมาหากินต่อไปเอมิเลียนพาแดเนียลไปที่ห้องเก็บหลักฐานเพื่อให้แดเนียลวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของวายร้ายเยอรมันพวกนี้ซึ่งทราบมาว่าพวกวายร้ายเยอรมันมันขับรถเบนซ์แดเนียลวิเคราะห์ตั้งแต่สภาพรถยันอะไหล่ที่ใช้ดูสภาพรถแล้วก็ต้องเข้าอู่ไม่ช้าก็เร็วและก็มีร้านเดียวที่เปลี่ยนอะไหล่ให้พวกมันได้เอมิเลียนอึ้งที่แดเนียลวิเคราะห์คนร้ายแม่นอย่างกับกูรูยานยนต์มาเองทั้งสองวางแผนไปดักรอที่อู่ซ่อมรถที่แดเนียลรู้จักและก็ตรงตามที่แดเนียลวิเคราะห์ไว้ทุกอย่างเพราะพวกมันมาเปลี่ยนอะไหล่ที่นี่จริงๆเอมิเลียนคิดบางอย่างออกทำให้ออกจากรถแต่แดเนียลก็ทักท้วงว่า มันเป็นแผนที่ใช้ไม่ได้ ซึ่งเอมิเลียนลงจากรถไปนั่งที่ท้ายรถเพื่อจะสะกดรอยพวกมัน พวกวายร้ายนำอะไรมาเก็บไว้ที่ท้ายรถ แต่ก็เห็นเอมิเลียนซะก่อน พวกมันก็มาจับตัวเอมิเลียนแล้วก็โดนเล่นงานจนน่วม ก่อนที่พวกมันจะเอาเอมิเลียนไปทิ้งลงถังขยะ จนแดเนียลก็ต้องลากตำรวจซื่อบื้อคนนี้ออกมา เพราะแผนของเอมิเลียนพังไม่เป็นท่าตั้งแต่ลงจากรถแล้ว แล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไป แดเนียลกลับมาบ้านไปเห็นลิลลี่แฟนสาวของเขาที่กำลังหลับสบายใจเฉิบอยู่ เขาอยากชาร์จพลังโดยการเข้าด้ายเข้าเข็มกับเธอ แดเนียลยังไม่ทันได้เข้าด้ายเข้าเข็มจริงๆทำให้นาฬิกาปลุกขึ้นขัดจังหวะอีกรอบพอมันถึงเวลาที่ลิลลี่ต้องไปทำงานซะแล้ว แดเนียลได้แต่เป็นผีผ้าห่มมองลิลลี่รอเกอร์อยู่อย่างนั้น วันต่อมาแดเนียลกับเอมิเลียนไปทำภารกิจจับคนร้ายเช่นเคยขณะหาเบาะแสที่อู่รถแห่งหนึ่ง เอมิเลียนก็ทำงานพลาดอีกครั้งเพราะดันชูตาตำรวจป่าวประกาศไปทั่วอู่ เจ้าของร้านก็ไม่ยอมเพราะเอมิเลียนประกาศตัวเองเป็นตำรวจทีแรก จึงยิงสวนต่อสู้ทันทีทำให้เอมิเลียนกับแดเนียลหลบกระสุนแทบไม่ทัน นั่นก็ทำให้เจ้าของร้านไหวตัวทันเพราะความไม่รอบคอบของเอมิเลียน และก็เป็นอีกรอบที่เอมิเลียนคว้าน้ำเหลวอีกครั้ง แดเนียลมาที่บ้านเอมิเลียนด้วยสีหน้าที่จริงจังถามเอมิเลียนว่าเป็นตำรวจไปได้ยังไง เอมิเลียนยอมรับว่าเขาไม่ใช่ตำรวจที่เก่ง แต่เขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าอยากทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ แม่ของเอมิเลียนก็กลับมาที่บ้านถามไถ่ทั้งสอง ซึ่งทั้งสองก็คุยกันในสักพักก่อนจะแยกย้ายกัน หลังจากแยกย้ายกันแล้ว เอมิเลียนก็ดูทีวีแล้วก็เห็นพระเอกในจอใช้เครื่องติดตามจับคนร้ายที่ยิงออกมาจาก sniper แบบเท่ๆไปติดที่รถคนร้าย นั่นก็ทำให้เอมิเลียนคิดได้ว่าต้องใช้แผนนี้จึงวิ่งไปเอาเสื้อคลุมเพื่อตามล่าหาคนร้าย แต่ก็ลืมไปว่าก๊าซน้ำร้อนยังไม่ได้ปิดแก๊สแถมยังเดือดพุ่งๆจนไฟก็เริ่มจะไหม้บ้าน ส่วนเอมิเลียนก็รีบวิ่งไปที่โรงพักทุกคนกำลังประชุมกันอยู่ พร้อมเสนอไอเดียในการจับกลุ่มโดยการติดเครื่องติดตามหัวหน้าของเขาก็เห็นด้วยกับแผนนี้ ทันใดนั้นพวกวายร้ายเยอรมันมันก็มาปล้นธนาคารอีกครั้ง และกลุ่มตำรวจก็ดักซุ่ม โดยมีเอมิเลียนอยู่ข้างๆมือ sniper จึงใช้กระสุนปืนที่มีเครื่องติดตามยิงเข้าไปที่ท้ายรถและเครื่องติดตามก็ทำงานทันทีจนรู้ว่าพวกมันต้องไปที่ไหนในฝรั่งเศสที่อู่ซ่อมรถพวกวายร้ายก็รู้ทันพวกตำรวจจึงพ่นสีรถยนต์จากสีแดงเป็นสีขาวพ่นสีใส่เครื่องติดตามจนจับทางไม่ได้ จากนั้นพวกมันก็หนีลอยนวลไปได้ และเป็นอีกครั้งที่พวกตำรวจตามตัวไม่ทันอีกเช่นเคย ที่บ้านของเอมิเลียนแม่ของเอมิเลียนเครียดมากเรื่องไฟไหม้บ้าน และสาเหตุจากการเกิดเพลิงไหม้มาจากการไม่ปิดแก๊สของลูกชายตนเอง จนไฟก็ติดที่ผ้าม่านจนมันลุกลาม เวลาเดียวกันแดเนียลก็กลับมาหาลิลลี่ ซึ่งกำลังสวีทหวาน แต่สวรรค์กลับล้มเอาดื้อๆอีกแล้ว เมื่อมีเสียงออดที่บ้านดังขึ้น พอแดเนียลเปิดประตูก็พบว่าเอมิเลียนกับแม่ของเขามาที่บ้าน ซึ่งมาขอความช่วยเหลือจากแดเนียลเพื่อขอพักอาศัยด้วยสัก 2-3 คืน แต่ลิลลี่ก็ลงมาบอกว่าไม่เห็นด้วยนะ แต่จะชวนให้แดเนียลเนี่ยไปขึ้นสวรรค์กันต่อ แต่แดเนียลก็บอกว่าใบขับขี่เขาถูกยึดถ้าไม่ช่วยแล้วก็จะไม่ได้ใบขับขี่คืนแน่เลยนะ เอมิเลียนก็ยื่นใบขับขี่คืนให้กับแดเนียลและบอกแดเนียลว่าเขามาที่นี่ไม่ใช่เรื่องงาน แต่มาในฐานะเพื่อน เพื่อขอความช่วยเหลือเท่านั้น แดเนียลถึงกับสะอึกจึงยอมช่วยเหลือ2แม่ลูก และจะช่วยสานภารกิจนี้ให้จบด้วยเช่นกัน กว่าจะเริ่มแผนต่อได้ลิลลี่ก็ไม่ยอมสักเท่าไหร่นัก หากจะให้คนนอกเข้ามาอยู่ที่บ้าน แต่พอแดเนียลบอกว่าอีก2ชั่วโมงเจอกันลิลลี่จึงยอมตกลง ที่โรงพักแดเนียลกับเอมิเลียนนั่งปรึกษากันแดเนียลได้เบาะแสใหม่บอกกับเอมิเลียนวายร้ายพวกนี้หลอกตำรวจโดยการเปลี่ยนสีรถและก็รู้ว่ามีร้านเดียวที่ขายสีรถแบบสีพิเศษซึ่งสีนั้นก็เป็นสีที่แห้งเร็วภายใน10 นาทีแดเนียลจึงโทรไปถามร้านขายสีเจ้าของร้านขายสีก็บอกว่ามีกลุ่มคนเยอรมันที่ขายรถเบนซ์มาเหมาสีแดงไปใช้ที่สนามแข่งหมดเลยนะพอได้เรื่องแล้วทั้งสองจึงมุ่งหน้าไปที่สนามแข่งรถภายในรถบรรทุกก็เต็มไปด้วยรถที่กำลังเตรียมพ่นจนกระทั่งพวกวายร้ายเยอรมันมันก็มาตามที่หมายแดเนียลก็ไม่รอช้ารีบไปท้าแข่งกับพวกมันในทันทีและวาดวาทกรรมกวนๆใส่เพื่อทำให้พวกมันเนี่ยรับคำท้าจากเขาจนพวกมันก็หันหน้ามามองกันทันใดนั้นเองรถแท็กซี่สีขาวกับเบนซ์ของวายร้ายก็เริ่มประชันกันในสนามแข่งรถแดเนียลเป็นฝ่ายชนะจนก็ได้ค่าเดิมพันจากพวกวายร้ายที่หัวเสียแดเนียลก็ยังท้าอีกครั้งว่าถ้าอยากแก้ตัวเมื่อไหร่ก็บอกนะแล้วเขาก็เดินออกไปวาดวาทกรรมกวนๆเพื่อยั่วโมโหพวกมันมันคือแผนของแดเนียลกว่าจะพูดให้เอมิเลียนเข้าใจและก็ยังโต้เถียงกันไปมาแดเนียลบอกว่าสายซิ่งก็คือการพนันดีๆนะตอนนี้วางกับดักเอาไว้แล้วด้านของเพกตากำลังดูหลักฐานจากรูปถ่ายอยู่ส่วนแดเนียลก็ขยายความแผนกับเอมิเลียนที่โรงพักพร้อมกับเตรียมวิทยุ 20 เครื่องและก็เปิดสัญญาณไฟจราจร 20 แห่งให้เป็นสีเขียวเพื่อแดเนียลจะได้ล่อพวกมันสะดวกขึ้นและจะรอให้ติดทางตันจากนั้นตำรวจก็มาลากคอพวกมันเอมิเลียนก็บอกว่าวิทยุน่ะได้แต่ไฟจราจรอาจจะยากหน่อยนะเพราะคนที่คุมไฟจราจรมีกุญแจคนละดอกแดเนียลแนะนำให้เอมิเลียนไปอาบน้ำเพราะอาจจะได้กุญแจเปิดสัญญาณไฟจราจรจากเพื่อนตำรวจด้วยกันก็เป็นได้แล้วเอมิเลียนก็ได้กุญแจจากเพื่อนตำรวจที่อาบน้ำจริงๆแล้วก็เอามาเชื่อมกับเครื่องมือได้ทันท่วงทีอีกทั้งยังทำเพื่อนร่วมงานตกใจว่าเอมิเลียนจะแก้ผ้าทั้งที่นุ่งผ้าเช็ดตัวเช่นกันเหมือนทุกอย่างโอเคแล้วหัวหน้าก็วางแผนในการจับกุมอีกครั้งส่วนแดเนียลก็นัดประชุมเพื่อนไรเดอร์ทั้งหมดประจำจุดพร้อมวิทยุสื่อสารคนละเครื่องพอเริ่มปฏิบัติหน้าที่พวกตำรวจก็รีบขึ้นรถไปจับกุมพวกวายร้ายพอตำรวจขับรถออกไปได้ไม่กี่คันก็มีรถตำรวจ2คันชนกันเองแย่งเลนกันเอาดื้อๆถัดมาที่กลุ่มไรเดอร์ส่งอาหารแห่มาเป็นกองทัพไปประจำที่ลิลลี่มาหาแดเนียลซึ่งแดเนียลบอกว่าอีกชั่วโมงกลับแล้วแดเนียลก็จูบลิลลี่เพื่อขอกำลังใจจนก็ขับรถออกไปโดยก็มีแม่ของเอมิเลียนอยู่เป็นเพื่อนด้วยวายร้ายเยอรมันขับรถเบนซ์ที่พ่นสีแดง2คันออกปล้นอีกครั้งแต่ละคนพร้อมอาวุธครบมือแล้วก็ใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าหัวหน้าจับตาพวกมันอย่างใกล้ชิดภายในรถซึ่งพวกมันก็มุ่งหน้าไปที่ธนาคารพอพวกมันปล้นเงินเสร็จมันก็พาตัวประกันออกมาด้วยจนก็เอาตัวประกันผู้ชายคนหนึ่งเหวี่ยงไปที่รถพร้อมกราดยิงรถคันอื่นอย่างบ้าคลั่งหัวหน้าส่งสัญญาณให้ลงมือจับกุมทันทีการไล่ล่าพวกมันเป็นไปอย่างชุลมุนเป็นจังหวะเดียวกับที่แดเนียลกับเอมิเลียนเห็นรถเบนซ์กำลังเข้าตู้ขนสินค้าเพื่อหลบหนีแดเนียลก็บอกว่าบอกแล้วอย่าตามรถเบนซ์มาตามรถบรรทุกจะดีกว่าในขณะที่พวกวายร้ายกำลังฉลองกับความสำเร็จและบางส่วนขนเงินกับพ่นสีรถอยู่และพวกมันก็เอารถเบนซ์ที่เปลี่ยนสีแล้วถอยหลังลงมาแดเนียลก็ถามว่าพร้อมกันหรือยังแล้วแดเนียลก็ขับแท็กซี่ไล่ล่าพวกมันเอมิเลียนมองตาม GPS ดูว่าพวกมันไปทางไหนแดเนียลก็บอกให้ติดต่อทางไรเดอร์หมายเลข7เป็นตัวเปิดแดเนียลก็เจอรถเบนซ์วายร้ายพวกนั้นเขาขับเข้ามาอยู่ระหว่างกลางรถเบนซ์2คันแดเนียลทักทายวายร้ายเยอรมันว่า เจอกันอีกแล้วนะท้าทายพวกมันอีกรอบแล้วพวกมันก็รับคำท้าแถมสบถว่าไอ้พวกฝรั่งเศสเก่งแค่แต่ปากแดเนียลก็ยั่วโมโหพวกมันเสร็จขับรถซิ่งพุ่งตรงไปจนพวกมันก็ชักปืนไล่ยิงแดเนียลเขาก็เปิดฉากให้ไรเดอร์หมายเลข 789 เปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรเป็นสีแดงพวกไรเดอร์รับคำสั่งอย่างดีบนท้องถนนผัดกันหลบอย่างดุเดือดจนงานมางอกอีกครั้งพอไรเดอร์หมายเลข 13 โดนตำรวจคุม2นายและก็ไล่อยากเอาเรื่องพอใกล้พิกัดเรื่อยๆเอมิเลียนให้ไรเดอร์หมายเลข 13 ยื่นวิทยุสื่อสารเพื่อคุยกับตำรวจ2นายเอมิเลียนแจ้งว่ามีระเบิดให้เปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟสีแดงด่วนพอไม่ทันใจแถมตำรวจชักช้าไรเดอร์หมายเลข 13 หยิบกุญแจบิดสัญญาณไฟจราจรแทนไรเดอร์หมายเลข 19 และ 20 ให้เตรียม standby แดเนียลขับไปที่ทางลัดแล้วก็ออกถนนใหญ่จากนั้นก็ขับรถออกมาที่ท่าเรือเป็นจังหวะที่พวกวายร้ายต้องการบี้แดเนียลบนฟรีเวย์ด้วยเช่นกันการขับเคี้ยวบนฟรีเวย์เป็นไปอย่างดุเดือดแดเนียลขับมาที่เส้นทางที่ยังสร้างไม่เสร็จเอมิเลียนถามว่าดันทุลังมาทำไมตอนนี้เอมิเลียนเริ่มกลัวฝีมือสายซิ่งของแดเนียลทันใดพวกวายร้ายต้องการพุ่งชนแดเนียลแดเนียลใช้จังหวะที่พวกมันเหยียบคันเร่งสุดแรงเหยียบแล้วแดเนียลก็หยุดรถจนรถเบนซ์2คันก็ข้ามไปอีกฝั่งแต่ก็ทางตันอีกฝั่งทำให้พวกวายร้ายเนี่ยหัวเสียและสบถเป็นภาษาเยอรมันเอมิเลียนเห็นที่ฝั่งต้นจับได้สักทีจึงตีมือแดเนียลเพราะภารกิจสำเร็จแต่พูดเรื่องนิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับเต่าแล้วเต่าก็เป็นฝ่ายชนะแม้ว่าจะช้าก็ตามแต่ก็ทำให้พวกเยอรมันเนี่ยติดกับได้ตามแผนพอเสร็จภารกิจปุ๊บแดเนียลกลับไปหาลิลลี่พร้อมกับนัวเนียกับเธออย่างเร่าร้อนสมกับการรอคอยด้านเอมิเลียนมากับแม่ของเขาพร้อมเรียกแดเนียลกับลิลลี่ที่เพิ่งเสร็จกิจออกมาบอกว่าผู้ใหญ่มารอแล้วทั้งหมดจึงเดินเข้าไปในงานประธานาธิบดีให้เหรียญกล้าหาญกับเอมิเลียนและแดเนียลที่ช่วยจับกุมวายร้ายข้ามชาติสำเร็จทุกคนแสดงความยินดีกับทั้งสองเอ็กตรามาขอโทษเรื่องที่เธอทำตัวไม่เหมาะสมกับเอมิเลียนแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจถัดมาที่แดเนียลคุยกับประธานาธิบดีเรื่องขออภัยโทษท่านประธานาธิบดีก็ชื่นชมแดเนียลมากแถมเขายังทำนวัตกรรมเรื่องรถได้น่าสนใจและอภัยโทษที่ผ่านมาให้เขาเรียบร้อยถัดมาที่สนามแข่งรถแดเนียลได้บทบาทใหม่เป็นนักแข่งรถทำชื่อเสียงให้ฝรั่งเศสแต่ได้ดีแดเนียลเหมือนดีใจแต่ก็ดีใจไม่สุดเอมิเลียนกับลิลลี่ก็อยู่ข้างๆแดเนียลเอมิเลียนถามว่าจะเอาอะไรอีกล่ะแดเนียลก็บอกว่าต้องการสปอนเซอร์อีกรายแถมเขายังแข่งในสังกัดกรมตำรวจตั้งหากเอมิเลียนก็บอกว่าเขาอยู่ข้างแดเนียลทำให้แดเนียลใจชื้นบ้างแต่ก็บอกให้เตรียมแชมเปญเย็นๆรอเขาได้เลยจากนั้นก็สวมหมวกพร้อมแล้วสำหรับการประลองความเร็วอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเขาและหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม